สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเลอสกินแบบซอง
เตรียมพบกับมวยคู่เอก ที่จะทำให้เวทีสามแซ่บลุกเป็นไฟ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  เพราะมีคู่รักนักมวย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  ทำไมไม่ทำให้วะ ฝ่ายแดงดีกรีนางเอกสาวสวย พบกับ ชิปปี้ สิทธิ์วิกพระรามสี่ และผู้ท้าชิงในวันนี้ฝ่ายน้ำเงินเป็นนักมวยไทย สายเลือดฝรั่งเศสอองตวนแสงบ็อกซิ่งศิษย์คุณยายมา เดี๋ยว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  นี่เป็นพี่เลี้ยงหรืออะไรเนี่ย
พี่เลี้ยงฮะ
แล้วนี่ทำท่าอะไร
นวดฮะนวด
เดี๋ยวแล้วมือคุณน่ะเข้าไปอยู่อะไรในนั้นน่ะ
อ้าว พักแขนพักแขน
โอ้ยสังเวียนนี้ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะคะคุณผู้ชมใครที่เป็นผู้ชนะนั้น รางวัลใหญ่รออยู่ ไม่ทราบว่าแต่ละคนจะมีไม้เด็ดอะไรมาสู้
มีแค่ฝีมือละค่ะ
มีแค่ฝีมือ
โอ้ยเสียงอ่อย
หัวใจมีไหมหัวใจ
มีค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณมีอะไรมาสู้คุณชิปปี้คะ
หัวใจ
อ๋อหัวใจ
อ้าว
ใจ
เอาหัวใจมาแลกกันเรียกว่าคู่นี้ดูเดือดมาก
โอ้โห ต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อแน่ๆ
เพื่อไม่ฉันกลัวว่ามันจะได้กันบนเวทีนี่แหละ เอาใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ้ามยกที่หนึ่งเริ่ม ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้ยเก่งมาก
ไอ้
หกหกหกขวาขวาหก
เก่งมาก
ไอ้
หก
ไอ้
โอ้ย
ไอ้
แย็บสิอ้วน
ไอ้ ไอ้
เอ๊ะทำไม
อ๋อรับอย่างเดียวเลยไม่มีการ
เอ้ย แย็บสิ
พอพอพอ
ทำไมอ่ะ
พอละ
พออะไร
ทำไมอ่ะ
อยู่ยอมได้ไง
เออเออนี่นี่นี่เออ
ไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยมึงชกต้องวนอย่างนี้เหรอกูชกมึงเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ฮะ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าอย่า
เสียงไม่มี
จริงๆผมยอมตั้งแต่รู้ว่าต้องชกกับผู้หญิงผมก็ไม่เอาแล้ว
แน่ อ่ะขอเชิญนักมวยกอดกันได้กลางเวทีค่ะ
ผัดเมืองให้เราก็พอ
ต่อยกันเสร็จก็ต้องกอดกันไง
เออ
เออ
โอเคก่อน
อ่า แค่นั้นนะไม่กอดเดี๋ยวฉันกอดเองนะ
อ้าวคุณ
อ้าว
สวัสดีเป็นทางการ
สวัสดี
สวัสดี
นะคะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่ชิปปี้ต่อยเก่งมากไม่เคยเห็นใครต่อยเก่งขนาดนี้มาก่อนเลยจริงๆต่อยดีมากนี่คุณสอนก็มาดีมากเลยนะเขาต่อยแบบโอ้โหหมัดเหมิดเขาแบบว่า
นี่เป็นแบบนักแสดงเจ้าบทบาทนะเนี่ย
<laughs>
ชิปปี้ชิปปี้เล่นกีฬาแบบนี้ไม่กลัวเหรอเดี๋ยวมันจะฟกช้ำดำเขียวหรือว่ามันโดนเกี่ยวกับพวกไขข้อกระดงกระดูกหักเหอะ
คือ แรกๆก็กลัวนะคะแต่ว่าจริงๆเราก็มีตัวช่วยอ่ะเหมือนเหมือนพอเรากังวลไปเราก็รู้ว่าเอ้ยเราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อือ
อืมเรา
อ่า
หือ
ก็แบบมีตัวช่วยเรื่องผิวเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วย
อ๋อเอาแต่ว่าถ้าคุณต่อยมวยแล้วคุณมีแฟนเป็นนักมวยคุณไม่ให้เขามาแบบว่าสอนเสริญหรือว่าแบบบอกเทคนิคเทคนิคเหรอ
อ๋อ
คือแรกๆอ่ะมีค่ะคิดว่าแบบอุ้ยถ้าเป็นนักมวยอ่ะจะต้องเก่งมากอยากให้สอนเพราะว่า
เออ เออ
เราจะรู้สึกว่าเรามีเทรนเนอร์ที่ดีอะไรอย่างเงี้
อ่าฟรี
อ่า
ยค่ะ
ด้วยอะไรด้วย
อืม
ใช่
ใช่แต่ว่าพอสอนจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
ตีกันไหม
ตีไหม
ตี
นี่ไง
คือเวลาผมสอนผมจะค่อนข้างจริงจังฮะแล้ว
นี่ไง
อ๋อจริงจังเหรอ
ก็จะแบบ
อ้าวก็เขาเป็นแฟนไงเขาจะไม่ปล่อยไปแหมเขาก็ทำน่ารักไง
อ่า
อะไรอย่างนี้
ก็เลยสอนกันไม่ได้
ก็เลยให้
ให้เทรนเนอร์ดีกว่า
ยกหน้าที่นี้ให้ให้ครูดีกว่า
อืม
เอาถ้าสมมติว่าขอสักท่าสองท่าไหนๆเอาซะหน่อยคนสอนแล้วเออเออ
ครับ <coughs> ให้ชิปปี้สอน
ก็คือเวลาต่อยมวยเนี่ยเราจะต้องยืมขาหน้ากับขาหลังนี้แล้วก็
เออเอาจริงเว้ย เออเออ
เพื่อเพื่ออะไรวะ
เวลาจะมีแบบท่าโยกแบบ
เออ
เขาเรียกว่าจังหวะอะค่ะ
อืม
อ่า
จะมี
จังหวะ
อ่า
จังหวะอย่างนี้
เออเออเออ
อืม
มือด้านขวาอะค่ะจะแบบอยู่ประมาณนี้คือแบบเอาเขาเขาเรียกว่าเอาไว้กั้นอะไรนะยู
เออเออ
การหมัดไงครับ
กันหมัด
ส่วนอันนี้ก็จะแบบเอาไว้แบบต่อยอะไรอย่าง
เออ อ๋ออย่างงี้อ๋อ
อ่า
นี้ใช่ค่ะ
อย่างงี้
อ่า
อ๋อ
แต่พอพอถ้าเกิดว่าฝั่งขวาต่อยแล้วมันต้องกลับมาไว้ที่เดิมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อต่อยปุ๊บต้องรีบกลับมา
ใช่ค่ะ
อืมเพราะเพราะอะไรเพราะอะไร
อ๋อ
เพราะว่าเอาไว้กันหมัดค่ะ
อ๋อโอเค
เออ ได้อยู่ได้อยู่เออเออ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อ๋อหนึ่ง
หนึ่งสอง
เออ
ถ้าเป็นเอาตัวก็จะ นี่
อ๋อเขาต้องมีเสียงด้วย
ใช่
อุ้ยเก่งอ่ะ
ใช่
ออกเสียงนี่
เออ
อีกหน่อย
เร็ว
เออ
หนึ่งสอง
หนักหนัก
เออ
หนึ่งสองเนี่ย
เออ
เบาไปเบาไป
ดูดูไม่แล้วเวลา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 ผมสอนผมจะพูดตลอดตลอดว่าอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
ก็เขาเขินไงก็เขาแบบเขินต่อหน้าแฟนไงเสร็จ
นักมวยต้องไม่ยิ้ม ก็จะ
มันมีเทคนิคมั้ยมันมีเทคนิคที่แบบว่าจะต้องเอาชนะผู้ต่อสู้ได้
เสร็จก่อน อ่ะ
ส่วนตัวเนี่ยเวลาที่มีนักมวยที่ระดับ advance มาเรียนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของทัศนคติมากกว่า
อ่า อ๋อ
อื
ว่าการที่
ม
เราจะไป improve และไปอีก level หนึ่งเนี่ยอยู่จะต้องคิดแบบไหน
อ่า เอ
อ๋
มีระเบียบวินัย
อ
อ
แบบไหนอะไรอย่างนี้มากกว่า
ถ้าจะชนะมันต้องขึ้นไปเหนือกว่าเอาสักท่าสองท่าดีสอนซะหน่อย
เออ ใช่
เอาเข่าไหม
เราอยากได้นักมวยอาชีพสอนเนี่ย
ตีเข่าไหม
ตีเข่าตีเข่าเออ
ตีเข่าอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช้ได้เลยค่ะคุณแม่
เหมือนเดิมครับตั้งการ์ด
เออเออ
ก้าวขาไปข้างหน้านิดนึง
ยังไง จ้าจ้า
แล้วก็ยก
ยก
อ่า
เออ
พยายามยกไปข้างหน้า
ยกไปข้างหน้าเฮ้ย
พอเรายกแค่นี้ปุ๊บมันจะไม่โดนฮะเราไปข้างหน้าฮึบ
เฮ้ยเสียงต้องมาไหมเสียง
เผื่อเราเผื่อเผื่อเผื่อไว้เราเดินเดินกลับบ้านคนเดียวเนาะที่
ฮึบ
อ่า
เปลี่ยวๆนะเวลาเราเจออะไรอย่างนี้เราจะได้แบบว่ามีการป้องกันตัวนะ
เฮ้
นะนะ
คิดว่าไม่น่ามีใครทำอะไรเราอะ
เรามาต่อยาวๆดีกว่าเป็นเป็นหนึ่งสองศอก
โอเคต่อยาวมา สอง เออเข่าโอเคผม
แล้วก็เข่า อ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสอง ศอกเข่า
เฮ้ยเอ
อ่า
อ อีกทีนี่เออ
มาอีกรอบหนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮึบฮึบ
เฮ้ยเออ
อ่าใช้ได้
เออมัน
นี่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 แต่เห็นว่าตอนนี้อองตวนก็ไม่ได้แบบว่าต่อยอาชีพแล้วเพราะอะไร
อะไร
นี่ไม่ให้ต่อยเหรอ
จริงๆไม่เกี่ยวอาจจะ เป็นช่วงเวลาที่ผมเริ่มเบื่อเริ่มอิ่มตัวกับมวยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ เออเออ
ก็ไม่ได้ชกมาเกือบสองปีแล้วนะอืม
เออ อ่ะแล้วคุณทำอะไรล่ะถ้าคุณไม่ต่อยมวยเนี่ยเออ
ก็มีอย่างอื่นให้ทำอยู่ก็ทำธุรกิจ
เออ
อ่าก็มีเข้ามาในวงการบันเทิงบ้าง
อ่า
อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็เป็น pro player ออนไลน์นะก็คือผมจะเป็น
เออเออ
นักเล่นเกมมืออาชีพอยู่
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็คือ กีฬาใช่
เล่นเกมนี่เป็นอาชีพได้เลยเหรอ
ใช่ครับแต่ก็มี plan อยู่ว่าปีนี้อาจจะกลับมาชก
อาจารย์อะไรอ๋อเหรอ
ใช่กำลังคิดอยู่ยังไม่แน่
อ้าวก็ต้องติดตามเดี๋ยวนะคุยกันสักพักแล้วคุณคะไม่คิดว่าเราจะเมื่อยกันหรือไงคะ
ยังไม่แน่
เออนั่นน่ะดิ
อันนี้ถามเป็นความรู้แล้วเล่นเกมแล้วมันได้เงินไหม
ได้ครับ
เหรอมันเป็นอาชีพได้เลยเหรอ
ได้จากใครอ่ะ
ได้ครับเดือนกุมภานี้ทีมผมได้เป็นตัวแทนประเทศไทยจะมีชิงแชมป์ชิงเงินรางวัลประมาณแปดล้านบาทเงินรางวัลเยอะ
อ๋อมีอีกคำถามนึงอยากถามจังเลยอ่ะ
เออเออ
อ่ะ
ทำไมเธอนักมวยทำไมเธอไม่หน้าหนาหนา
ฮะ
ทำไมครับ
นั่นน่ะนะหมายถึงอะไร
หน้าแบบเหมือนแบบโดน
กร้าน
โดนต่อย
หมัดอ่ะ
กร้าน
มาเหรอ
เออแบบหน้าแบบฉันเห็นนะเนี่ย
ก็นี่เขาไม่ได้ต่อยมาสองปีแล้วเขาก็หน้าดีไหม
คนอื่น เมื่อก่อนหน้ามันไหมฉันก็เห็นหล่อๆอย่างนี้ตอนนั้น
ก็มีนะจริงๆก็มีมีแผลนิดๆหน่อยๆใช่ใช่
ลอยเลยเนาะ
หรอ
บากเบิก
ก็มีอยู่
มีเต็มเลย
เออนี่ยังไม่นับโดนชิปปี้ต่อยนะ
ครับ
น่ากลัวเนาะ
ข่วนเขินอีกต่างหากเนาะ
มีเยอะจริงๆปีปีล่าสุดที่ผมชกกับแผลจะเยอะมาก
คนหนึ่งก็เป็นนางเอกแบบอุ้ยมุ้งมิ้งมากเลยนะอีกคนก็เป็นนักมวยไม่น่าเชื่อนะคุณก็แบบว่ามุ้งมิ้งไปกับเขาด้วยเนี่ยเออ
ใช่เหรอ
ใช่
อ่าไหนชิปบอกซิว่าอองตวนเขามุงมิงไง
คือเวลาแบบอยู่ต่อหน้าคนอื่นเขาก็จะดูมีความเป็นผู้ใหญ่
อืม
อ่า
เขาก็จะแบบพูดรู้เรื่องมากกว่าหนูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าถ้าเวลาแบบอยู่ด้วยกันสองคนเขาก็จะแบบมีความ เออนี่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 
อย่างเงี้ยเลยเหรอเสียงนี้เหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ยังไง
ไปหมดเลยความเท่ของผมเนี่ย
เออ
เขาเขาก็เขาก็จะเรียกไม่ไม่ถ้าถ้าเรียกชิปก็จะเรียกชิปอย่างนี้
อยู่กับเราเขาเรียกไง เอออย่างงี้
เวลาผมเรียกชิปชิปก็จะตอบด้วยเสียงว่าอะไร
อ่า
ผม
นอกจากนี้ยังเป็นคนรักสัตว์เหมือนกันด้วย
ใช่ครับ
รักอะไรบ้าง
หมาแมวสัตว์ชอบหมดเลยค่ะ
อืมแต่ว่าเราเราเลี้ยงแมวครับ
เออ อ่
อ๋อเหรอ
มีแมว ใช่มีแมวสี่ตัวครับ
า
สี่ตัวเหรอเห็นบอกว่าล่าสุดเธอไปซื้อคอนโดสำหรับแมวเหรอ
เออ
คือคอนโดแมวมันก็จะเป็นเหมือนห้องเหมือนเป็นชั้นๆ
เป็นบ้านขึ้นมาเออ
อืม
ให้ให้แมวแบบปีน
ให้แมวอยู่
ได้ปีน
ขัดเล็บเกาเล็บหรือว่าเป็นกล่องให้เขาเข้าไปอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
<clears throat>
เออ
ค่ะ
อ๋อ
ชิปก็จะพูดตลอดว่าเนี่ยชิปอยากซื้อแบบคอนโดแมวอันใหญ่ๆชิปอยากซื้อมากก็พูดตลอดว่าไม่เอามันเกะกะบ้านแมวก็ไม่อยู่หรอกแมวก็จะอยู่ตามโซฟาตามอะไรไม่เอาอยากซื้อ
เออ เออ
จู่ๆวันหนึ่งก็ออกมาเต็มเลย
เหรอ
คอนโด
เหรอ
แล้วมันอยู่ไหม
แมวแบบ
อยู่ค่ะ
เหรอ
เหรอ
ใช่
มาในราคา
แปดพันกว่าอะไร
เหรอ
อืม
แปดพันเลยเหรอ
ใช่
แค่คอนโดแมวเนี่ยนะ
ใช่รักงกอ่ะ
อ้าวคือจริงๆชิบ้าเป็นคนชอบสั่งของก็จะมีของมาส่งตลอดตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็จะถามว่าอันนี้เท่าไหร่
เออ เออเอ้ยปกติ อืม
ห้าพันเท่าไหร่
เออ
แปดพันเอาเอาดีๆเท่าไหร่
เออ
หมื่นห้าเอาเอาจริงๆเลยนะ ก็เกือบเกือบสองหมื่น
อ่ะเห็นว่าไม่ได้ดูแลแค่แมวของอองตวนอย่างเดียวแต่ว่ายังดูแลไปถึงข้าวของเครื่องใช้แล้วก็เสื้อผ้าด้วยแสดงว่าก็กดไปถึงข้าวของเครื่องใช้เหมือนกัน
ใช่
ใช่ค่ะคือทุกอย่างเลยก็ถึงแม้กระทั่งแม้ตียุงอ่ะ
ฉันเป็นคนใจดีไม่ซื้อให้ตัวเองอย่างเดียว
ไม้ตียุงก็ซื้อออนไลน์เหมือนกัน
อ่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้เขาทันทันสมัยขนาดนี้ซื้อ
ใช่
ใช่
ทุกอย่าง
มันสะดวกอะค่ะแล้วมันก็แบบเลือกได้แบบจะนานจะไม่มั่นใจอ้างกันไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูใหม่อะไรอย่างเงี้ยพอมั่นใจแล้วก็
เนาะ อ่า
อืม
ซื้อเลย
เหรอแต่มันไม่ได้ลองอ่ะ
ไม่ต้องลองค่ะ
ไม้ตียุงไม่ต้องลองก็ได้มั้ง
เออเห็นบอกอะไรเนี่ยมีไปตลาดหัวมุมนี่นี่
ตลาดนั้นนี่คือของกิน
อ๋
อ๋อ
อ่า
อ
ไม่เคยไปเลยอ่ะ
ไม่เคยเหมือนกัน
พาไปหน่อยดิ
เออ
ได้ปะ
ได้สิคะ
อ่า
เออ
อาจจะชอบก็ได้นะคะ
ตามไปดู เออจะไปหัวมุมสนุกแค่ไหนเชิญชมค่ะ
ทำไมพามาที่เนี่ยที่นี่คือที่ไหนเนี่ย
ที่นี่เขาเรียกว่าตลาดหัวมุมซึ่งชิปเห็นมาหลายรอบแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอยากมาเดินเพราะว่ามันเปิดห้าโมงถึงตีหนึ่งฉะนั้นมันไม่ร้อน
อืม ปกติชิปไม่ค่อยมาเดินตลาดเงี้ยก็เลยแบบ
ใช่แล้วนี่มันมีของกินเยอะมากเลยแล้วก่อนที่เราจะมาเดินดูของนู่นนี่นั่นเราก็ต้องมาเติมพลังกันก่อนนะคะอยากกินหอยอยู่แล้วก็
อ่า กิน เออ
let's go กินหอยกันเถอะ
ก็กินกัน มา
สั่งเลยสวัสดีค่ะเอากุ้งแม่น้ำไซส์
สวัสดีครับ
L ค่ะ
ได้ครับ
หอยแครงหอยแมงภู่หอยหวาน
ได้ครับ
พี่ไม่มีหอยเป๋าฮื้อเหรอคะ
ไม่มีครับ
อ้าว
ชิปอยากกินหอยเป๋าฮื้อชิปอุตส่าห์ทำ
อยากกินใช่ไหม
research มาว่าชิปอยากกินหอยเป๋าฮื้อเพราะหอยเป๋าฮื้อมันมีคอลลาเจนตั้งเยอะช่วยบำรุงผิวบำรุงสมองบำรุงข้อบำรุงกระดูกเอาเท่านี้ก่อน
ก็เอาเท่าที่มีไปก่อนแล้วกันนะครับโหได้ครับงอแงเราอะทำไมอะทำไมต้องอยากกินขนาดเนี้ย
เพราะว่าชิปเป็นผู้หญิงอะชิปก็ต้องดูแลตัวเองไหมรู้ว่าจะกินอะไรเพื่ออะไร
อ่า
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเพราะว่าชิปอะ มีเอโอวานี่ อันเนี้ยก็มีคอลลาเจนเหมือนกันสกัดจากหอยเป๋าฮื้อเหมือนกันช่วยให้บำรุงผิวบำรุงข้อบำรุงกระดูกแล้วก็ยังมีเปปไทด์ช่วยบำรุงสมองช่วยให้ความจำดี
อืม
ก็เขาอะ ใส่น้ำทับทิมด้วยชิปชอบ
อ่าพับทิมด้วย
อร่อยใช่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงชิปทำ research มาใช่ปะ
ใช่
ขวดหนึ่งใช้หอยกี่ตัว
ในขวดเนี้ย
อืม
มีหอยเป๋าฮื้อประมาณหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ซึ่งใช้เวลาเติบโตมาหนึ่งปีกับนิดหน่อยอะค่ะ
โอเค
ซึ่งแบบมันนานมากเลยนะ
นานมากสิหนึ่งปีอะ
ใช่หนึ่งปีครึ่ง
แล้วแป๊บเดียวชิปกินหมดอะ
ไม่ใช่ ชิปกินแบบอึกๆก็หมดแล้วอะ ชิปก็จะสวยรอกินหอยอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
โอเคได้
<laughs>
โอ้โห
เร็วมากเลยอ่ะเดี๋ยวมันกุ้ง
นี่คือกินกี่คนครับ
สองคน
สองคน
ก็กินคนละสองตัวไงเดี๋ยวชิปจะลองกินตัวนี้ก่อนนะคะ
โอเคชิปลองกินก่อนแต่มันดูน่ากินเหมือนกัน
ดูดีมากเนื้อแบบเนื้ออย่างแน่นเลยยู
ใช่ Well you try it first.
ไม่ใช่
อืมอร่อย
เอาไหมโอเค
อืม กินคำใหญ่เจ้าโอเคปะ
Happy
อืม อืมอร่อย
<laughs> มันสดมากเลยนะ
อิ่มยัง
อิ่มมากค่ะ
ไปเดินเล่นไหม
ไปไปเดินย่อยกันดีกว่า
จะได้ย่อย
โอเค
อ่ะไปไป
let's go เสื้อผ้าเด็กน่ารักมากเลยอะกางเกงตัวแค่นี้
แล้วยังไง แต่แค่นี้
แค่นี้ฮัลโหล เขาบอกไม่รู้จักกันเหรอ
เราต้องแวะร้านของเล่นให้ชิป
โนอันนี้มันมีแต่เกมของเด็ก มันไม่มีเกมของผู้ใหญ่
ใช่เหรออูโน่
How do how do you wear it?
สนุกมากใช่ไหม
Unicorn
พี่ stream เกมใส่อันเนี้ย
ใช่
แล้วความหล่อความเท่มันจะหายไปไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หรือว่าจะกินไอติมผัดดีนะ
คือพี่มั่นใจหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ว่าชิปจะต้องบอกว่าชิปขอทำ
พี่เขาเตรียมตัวตกงานแล้วเนี่ย
นี่
พี่ลืมอันเนี้ย
อย่าแป๊บนึง
นี่นะคะ วันนี้เรามากิน ไอศครีมผัดฝีมือพี่วันค่ะ ว้าว
อ้าวจัดไปสิครับ
พี่เอามาสิ พี่มีสองอันหนูก็
เอ้ยใช้ได้
เอ๊ะ
เก่งแล้ว
อุ้ย โอ้ย อย่าหักหลังชิปสิ พี่
อีกนิดนึง
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ่าให้พี่เขาทำต่อไปให้พี่เขาทำต่อ
พี่ทำ
เฮ้ยแต่ชิปเก่งนะ
ใช่
อ้าวใช่ด้วย
ถ้าพี่ถ้าพี่ทำนี่ไม่ได้อย่างชิปนะ
โอ้ยแน่นอน ต้องดมด้วยเหรอ
ก็ต้องกินช็อกโกแลตไง
ดมทำไมอ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ชิปกินเจลลี่กับ
เรียบร้อยงั้นเรามะม่วงแล้วก็
เอากลับบ้านไปให้ แม่บ้านที่บ้านด้วยนะเอาแก้วขมิ้นค่ะ
ได้ครับ อ๋อมะม่วงมีชื่อด้วยเหรอ
ใช่ อันนี้เขาเรียกมะม่วง มันเดือนเก้านี่เขาเรียกมะม่วงแก้วขมิ้นส่วนอันนั้นเขาเรียกมะม่วงเบาถามชิปสิ
ทำไมรู้อ่ะทำไมฉลาดจังเลย
รู้เพราะมันมีป้ายไง
อ๋อเท่าไหร่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋ออย่างนี้นะน่าสนุกนะเออตายแล้วเดี๋ยววันหลังเราจะไปบ้างไหมเออแต่เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนนะเห็นแบบว่าดื่มอะไรอ่ะ
เฮ้ยสนุกอ่ะ อยากไป เออ
จากไอเนี่ยอะไรเป่าฮื้ออ่ะหอยเป่าฮื้ออ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ มันเอโอว่าเป็นเป็นคอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อค่ะ
อ่า
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมันช่วยอะไรอ่ะ
คือช่วยทั้งผิวพรรณช่วยกระดูกช่วยบำรุงสมองอะไรแบบนี้ด้วยค่ะคือสำหรับหนูอ่ะหลักๆก็คือต้องใช้บำรุงผิวอะไรอย่างเงี้
อ๋อไขข้อกระดูก
อืม
ยค่ะเพราะว่าแบบเราก็ทำงานเราก็ต้องใช้ผิวใช้แบบหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วเวลาเราออกกำลังกายอ่ะเราก็อาจจะมีแบบเออช่วยบำรุงกระดูกด้วย
อืม อ๋อเออ
อืม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยงี้ผู้สูงอายุก็ดีดีเนาะ
ดีค่ะ
กินยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะกินง่ายมากเพราะว่าจริงๆแล้วเขาผสมน้ำทับทิมด้วยมันก็เลยแบบอร่อยอะค่ะ
อืม
อ
หวานหอมเลืย
อืม ไม่ข่าว
ม
ไม่คาวเลยค่ะ
จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เออ
คืออ่ะหนูก็บอกได้อาจจะไม่ละเอียดแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถ add ไลน์ add ไปได้ที่ เอ โอ วา นะคะ at เอ โอ วี เอ ค่ะ
อ่า
อืม
วันนี้หนูก็มีมาฝากด้วยนะคะ
โอ๊ยตายรออยู่เนี่ยค่ะ
ของฟรีและมีเกียรติอีก
เดี๋ยวพอได้ของฟรีมีเสียง
จริงๆใช่
แล้ว
สูงขึ้นมา
ค่ะจะได้รู้ว่ามันบำช่วยบำรุงได้จริงๆหรือเปล่า
อ่าเบอร์แรงเบอร์แรง
โอเค
ขอบคุณนะค
เอ
ขอบคุณมา
ะ
้ย
กค่ะ
แล้วหนูถือไว้ให้ก่อนนะ
ขอบคุณ เอ้ยดูดีเนาะ
เพราะพี่อองตวนอะหน้าแบบจะมีรอยเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องการคอลลาเจน
อืม
อ๋อฉันรู้แล้วนั่นน่ะสิถึงได้หน้าดูไม่หนาเลยเนาะกินอันนี้นะนักมวย
คือคือ
เหมือนดู
มันต้องหน้าหนาหน่อย
เออนี่คำชม
คือชิมันจะพูดตลอดว่าสองปีที่แล้วอ่ะพี่ยังหล่ออยู่เลยตอนนี้พี่ดูแก่แล้วไม่มีคอลลาเจนเลยพี่ต้องกินอันเนี้ย
เออ เอ
อ๋
แล้วก็ให้กินให้กินทุก
อ
อ
วัน
ก็กินวันละขวด
ใช่
ขอบพระคุณมากค่ะ
ดีจังเลย
ครับผม
วันนี้ก็สนุกมากมายเลยนะคะก็ได้เห็นกิจกรรมของคู่รักคู่นี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดเดือนแห่งความรักด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณชิปปี้และก็อองตวนมากๆเลยนะคะ
เออ
ขอบคุณมากค่
ที่มาร่วมช่อง
ขอบคุณค่ะขอบ
ขอบคุณครับ
ะ
คุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าค่ะ Adidas ค่ะ Misty Mink นะคะ ที แอนด์ ที
วันนี้พวกเราสามแซ่บคงจะต้องลาไปก่อนนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าวันนี้
สวัสดี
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 ค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะ
โพลีพลัสจัดให้